ศึกษาดูงานการพ่อพันปากการพะร่วงเมื่อวันที่15และ16พฤศจิกายนปีพุทธศักราช2565นางสาวนิภาการศรีผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการพอเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราชนำคณะเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการพอเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช เข้าศึกษาดูงานการเพาะพันพรรนะธุ์ปลาการะพรวงณสาขาวิวชาวิทยาศาสตร์การประมงและทรัพยากรทางน้ำคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงบรรยายสาธิตโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภดาคิริรัติคมโดยสูตรได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอ ในไลฟ์สด Facebook สปรจานาครรีธรรมราชกบม,มงทั้งหมด5คลิป EP ที่1การเตรียมฮอร์โมนและการฉีดฮอร์โมนเพื่อเพาะพันธุ์ปลาการพร,รวงในเข็มที่2อ EP 2การเตรียมอุปกรณ์สำหรับเพาะพันธุ์ปลาการพร,รวง EP ที่3ขั้นตอนการรีดไข่ผสมกับน้ำเชื้อปลาการพร่วงต่อามาเป็นการศึกษาการเพาะพันธุ์ปลาดุกลำพันธ์และการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำท้องถิ่น โดยผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปรับชมต้นหลังได้นะคะในส่วนของช่องทาง Facebook และช่องทาง YouTube ระบบน้ำแบบโปลูดพื้นะคะน้ําล้นออกมาจากระดับนี้ค่ะจะมาทางท่อนี้นะคะเราก็ลงไปในท่อระบายน้ําทิ้งตรงนี้ค่ะตลอดเวลาเลยค่ะเอาท่อนี้งจากนี้มาแล้วก็ปิดฝานนะครับแล้วก็ทำแบบตีดต่างแล้วก็เป็นข้อที่ข้อต่อไปแค่นี้เองเลยเนาะแล้วว่าเอ็งที่เขาพูดเราทำการระคาตอนแรกก็ให้ร้านบอกถูกกอนต้องให้ร้าเป็นบอกหลังมาแล้วก็เอา ไปทำการแล้วน้ำออกมาธรรมดาน้ำมก็ไหลมาทำงล้องธรรมดาแล้วเราใส่ของมันนะครับใส่ลงไปในนี้คราวนี้ปรากฏว่าน้ำในที่นี้อยู่ที่ระดับนี้ตลอดนะครับมันจะไม่ดูดมันจะไม่หวดทั้งบ่อมันจะขาดอยู่นะครับพอเราเปิดน้ำเข้าระบบน้ำเข้ามาก็จะไหลแล้วก็มาโดนการแลกน้ำกระบาดบกอน้ำก็จะออกมาครับระบบระบบน้าระบบ โซน้ำแบบนี้ยัใช้มาตั้งแต่ปี2 5 5 1นะครับจะเห็นว่ามันเก่าโบราณมากเพราะมันมันชันมาันานมากแล้วแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้ดี